ทุกๆเช้า ลุงสมชายจะตื่นมาพร้อมกับแสงแรกของวัน เสียงนกร้องเป็นเพื่อนคู่ใจในบ้านเล็กๆริมทุ่งนา ที่อยู่มาเกือบ50 ปี ผ่านร้อนผ่านฝนมานับไม่ถ้วน วันคืนผ่านไป ลุงสมชายยังยืนมองแสงทองทาบทาทุ่งนา จากระเบียงบ้านไม้เก่าๆ เป็นความสุขที่เรียบง่าย มือที่เหี่ยวย่น ลูบเมล็ดข้าวในฝ่ามือ เป็นเหมือนสายใยแห่งชีวิตที่ผูกพันเขากับผืนนา แม้ลูกหลานจะชวนไปอยู่ในเมือง แต่ลุงสมชายปฏิเสธทุกครั้ง สำหรับเขาแล้ว แสงแห่งอรุณที่ทอทับผืนนา คือที่มาของพลังชีวิต เป็นสมบัติล้ำค่าที่เงินหาซื้อไม่ได้ แสงแห่งอรุณ เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและพลังชีวิตสำหรับลุงสมชาย ชราผู้ยึดมั่นในวิถีชีวิตที่เรียบง่าย โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด แต่ความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ยังเป็นสิ่งที่มีค่าและควรรักษาไว้